สวัสดีเด้อค่ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บช่องน้อยๆช่องนี้ มานะคะ วุ้นเส้นปลากะพงเพื่อนจ๋า ผักแกล้มก็จะมีผักสลัดแล้วก็มะเขือหวาน ใส่พริกเลยเพื่อน แม่นบ่ พูดเว้าถืกบ่ เพิ่งกลับมาถึงบ้าน มาจากนครพนมเพื่อน มาค่ำก็เลยหิวข้าวสิคะ ก็เลยแวะร้านประจำคือเก่าแหละเพื่อนจ๋า ก๋วยเตี๋ยวปลาวุ้นเส้น ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นปลา โอ้ย จูนขึ้นสมาธิแป๊บหนึ่งเพื่อน <laughs> แมวข้างบ้านเพิ่นก็มาเมียวเมียวอยู่นี่ เพิ่นได้กินปลานะ แซ่บ <laughs> อื้อหือ สลัดเพื่อน อย่าเด้อ นั่งมุมหลังบ้าน ไปเลย <laughs> ออฟมาไล่ให้เจ้นะออฟ ไป รู้สึกไม่ดี อย่าเพิ่งมาแมวแมว กินก่อน <laughs> มาแม่ มาเอาลูกเจ้าไปแม่เฒ่าออฟ แซ่บปะเพื่อน มาค่ำ มาถึงเมื่อกี้เลยแวะไปร้านเจ้าประจำ อุ้ย หิวข้าว มาถึงมุกนึกว่าจะหนาวดีนะ มื้อนี้บ่ลม นั่งหลังบ้านเหมือนเดิมเพื่อน เพิ่นได้กินปลา แมวกับปลาเนาะ มันจะคู่กันเนาะ แซ่บ เอาออฟมาอีกแล้วออฟ มาเอามันไป มาเอามันไป ไปเลย <laughs> ท่านผู้ชมเลยสิตกใจเสียงว่าไปเลย มันร้องหิวข้าว บ่แม่นแมวบ้านเจ้าของเด้อ แมวบ้านคนอื่นมากมากมากมาอยู่นำ กรอบแซ่บ กรอบแซ่บดี <laughs> แล้วติจิบกวางเรนเดียร์พุ่นเด้ <laughs> ไปเลย เพิ่นได้กินงาน ออบมาเอิ้นเอาลูกเจ้าไปแม่ออบ ตอนมาอุ้มไปเลย ไปแม่ มาแม่ แม่ออบ บอม บอ ไปเลย เอามันไปแบบจริงจังมา อย่าล้อเล่นกับมัน <laughs> ไปแม่ เออ เพิ่นละมาแมวแมวแมวอยู่ทางข้างอยู่ อยากอายกินเด้ <laughs> เนาะ โอ้ ปลาชิ้นใหญ่ๆ เพื่อน สั่งพิเศษ เพิ่มเนื้อปลา เพิ่มพุง คือบ่เห็น เห็นแต่เนื้อปลา ผักสลัดก็แซ่บแซ่บ กรอบกรอบ <laughs> เห็นหน้าอยู่บ่คะ เห็นหน้าคนรับประทานอยู่บ่คะ <laughs> อร่อยมาก โอ้ อยากหัวคน คือสั่งเนื้อพุง กินแต่เนื้อปลา แม่ค้าลืมเลยนี่ เอ้ย เจดะ เจตุ๊กนี่เนาะ ทำยังไง เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อ FC เพื่อเพื่อนๆ เพื่อทุกผู้ทุกคน <laughs> โอ้ หัวไชเท้าเพื่อน แซ่บมาก คือเก่าละเพื่อน <laughs> ก็ขออำลาจากในคลิปนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า ขอฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ ผลงานน้อยๆ ช่องนี้นะเด้อ ของตุ๊กติ๊กกินแซ่บเด้อเพื่อนจ๋า บ๊ายบาย บัดแล้วมาพบพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีนะคะ กรอบ อร่อย แซ่บมาก ขอบอก